มื้อนี้เฮาเข้าดงลึกเนาะค่ะพี่น้อง มาสำรวจเบิ่งภูนี่ว่ามันสิไปสิ้นสุดหม้องใดทางถนนรถยนต์เขาเขาบ่ถึงค่ะพี่น้อง ต้องเอารถมอไซค์เข้าว่าถนนเส้นนี้ทางหม้องนี้มันจะไปสิ้นสุดหม้องใด อยากรู้อยากเห็นลองขี่ไปเบิ่งเนาะค่ะ <laughs> อันนี้เฮาย่างให้ตัวคมขี่รถออกก่อนหม้องย่างก็ย่างพี่น้องเอ้ยหม้องขึ้นก็ขึ้นตายอยู่ละ <laughs> ทาง <laughs> ตอนเราโหดโหดขนาดนี้ <laughs> การผจญภัย <laughs> ก็คือช่องนี่แหละเรื่องการผจญภัยคือช่องนี่ละช่องเลาะป่านี่ละของแท้ของแท้ <laughs> ทางที่บ่เคยมาก็มาแล้วเด้อบัดที่นี่พี่น้องเอ้ยมาสำรวจคักสำรวจแน่ซะเบิ่งว่าทางเส้นนี้มันสิไปสอดออกใส่ออกซับหมีหรือว่าออกซับมงคล <laughs> มาลุ้นกันว่ามันสิฮอดใส่พี่น้องอุ่นประเทศเนี่ยทางกระสันคักกว่าลงมาพอจกล้อกนี่อืมกับสองข้างทางก็เป็นป่าดงดิบเลย <laughs> ไปได้บ่กล้าสอนทุกคมบ่เนาะก็สิบ่ย่างไปตลอดซะดึไป
อำเภอเจ็ดไปขุดเอง
คุณเราออกตรงดอกกระเจียวนั่นล่ะ
แม่นบ่
อืมสันแหงพี่น้องเอ้ยพวกทางใต้อุ้ยบัดว่ามันตึกสิบชั้น
เจ้าเฮ็ดได้จำได้ปะ
อืมคิดว่าในแผนที่
ตึกสิบชั้น
มึงเนาะเลาะมันก็ให้สุด <laughs> เฮ็ดนะ
สร้างขีดพี่น้องเอ้ยหม่องบ่เคยมาก็ได้มาเด้อบาทที่นี่ทั้งใจเนี่ยภูเขาลูกนี่ขี่เข้ามาสุดภูเขานี่เนี่ยว่ามันผาหำหดนี่ยังเป็นน้องๆผาหำหดผาหำหดนี่น้องๆเลยค่ะอันนี้มันหดยิ่งกว่าหำหดอีก <laughs> หดบ่สุอย่างสุแนวว่ามันพอๆกับตึกยี่สิบชั้นพอละค่ะเนี่ยขึ้นมาถึงยอดภูยอดนี่นะเพราะว่า เอ่อ การท่องเที่ยวก็เข้าบ่ถึงดอกเพราะว่ามันเป็นในป่าลึกมากไปในกลางป่าดงดิบเลยพี่น้อง นี่หน้าผาหม้องนี้ชันแฮง เหลียวลงไปกับปลายไผ่ รีบๆอยู่ข้างล่างนี่ปลายไผ่เด้อค่ะ ป่าไผ่อยู่ข้างล่างพอปูน ป่าไผ่ สูงคัก บ่กล้าไปยืนง้อยใกล้ๆซ้ำพี่น้องย้านหลาย กลัวความสูง <laughs> อำเภอใด อิหยังทางใดบุนะ แต่ว่ารู้แต่ว่ามันเป็นพื้นที่ที่ว่า สูงมากเป็นในหุบเขาเลย กลายเป็นว่าเป็นเมืองในหุบเขาเลยพี่น้อง หุบเขาล้อมรอบเลยในเมืองเนี่ย โอ้โห รถฉัน โอ้รถฉัน ต้นนี้อย่างน้อยในพี่น้องงามงาม แปลกแปลก ดอกเป็นคือจังกันถูดกันเทียนเลยจ้ะ อืม สวยสวย ต้นไม้แปลกๆเนาะ อืม มาอีกแล้วพี่น้อง เขาขึ้นสนทางบ้านหลังสันเนาะค่ะ เขาขึ้นโคกบ้านหลังสัน แต่เขาสิลัด เข้ามาทาง ผ่านหน้าผาเขาเรียกว่าผาชมดาว เท่เท่าละตู้ มาเก็บเห็ดหรือมาเที่ยว
ได้สองอย่าง
ได้สองอย่าง
จะมาตกอยู่ประจักษ์
<laughs> ขากหลายเนาะ
ใครมันได้อยู่เป็นแบบ
พี่น้องสวยไหมคะ สวยไหม งามงามพี่น้อง
เพราะว่ามันเติมจะพูดอยู่เลย
แม่นสันพูดทั้งพูด ทั้งพูดคือสิสูงกว่าอยู่นี่อยู่หมองนี้บ่สูงปานใดดอก ตรงนี้บ่สูงปานใด ที่ผ่านมาเมื่อกี้สูงกว่า
ไปไปพาคำหด
อืม อันนี้ผาชมดาว
ว่างหันหดหมด
อันนั้นหดหมดตัว <laughs> วันนี้ผาหำหดด้วยป่ะเนี่ยอันนี้หอชมดาวติ
วันนี้ที่ไปพาคำหด พา
ผาชมดาว
ดาว
สองเถ่าฮอกก็พอเห็ด
ว้าย เมื่อย มื้อนี้มาเที่ยวบ่แม่นมาหาเห็ด
จุดนี้เป็น ก้อนหินรูปร่างแปลกๆพี่น้อง เป็นคือจังหวัดยานอวกาศลงจอด <laughs> เป็นก้อนไผ่ก้อนมัน วางกูรูคีรีอยู่ อ่อนซ้อนเท่คืองามแต่ไหน เป็นเพราะปัญญานอวกาศลงจอดเว้ย มึงอันนี้ มึงก้อนนี้ ก้อนนี้ก็คือจังหวัดท่าน <laughs> ฐานทัพใหญ่ ว่ะ คือรถถังเนี่ย <laughs> เออขอทาขอทาขอทาสวยสวยสวย อืม สวย และแล้ว พวกเขาก็พากันเดินทางมาฮอด หน้าผานะคะ จุดชมวิวของ ป่าซับมงคล <laughs> ผาอาทิตย์อัสดงสันพี่น้อง อยากบินได้เท่าวะ บินทำไมทุกคน เออ สันแท้น่ะ เมื่อย อืม ว้าหวาดเสียว สัญญาณความสูง <laughs> โอ้ยมันสั่นเด้น่ะเนาะ <laughs> บินไปเลยเจ้ ไปใกล้นาพาอะไรทุกคน ย่านวะ พ่อยืนอยู่หันเดี๋ยวจะถ่ายรูปโก้ให้ ใส่เสื้อสีงามใช่ไหมเขากับสีเขียวอย่างดีเลย พอของดีแล้วพี่น้อง ทุกคนพอของดีแล้ว <laughs>
เก็บก็พี่น้อง
เห็ดกอหมูหนึ่ง จากดอกแล้วนับแน่เถอะ
สามแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง เจอครับนี่เป็นเพี้ย
อืม
เป็นเพี้ย เจ็ด สอง
มันเหยียบหัวหลุดหมดเลย
หนึ่ง
ดอกน้อย
ตุ่มตุ่ม สามสี่ ห้า
สิบหก
หก
สิบเจ็ด
เจ็ด
สิบแปด
แปด
สิบเก้า
นี่เป็นเชี่ย เชี่ย
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง โอ้ยี่สิบสองดอก
เป็นของ อยู่คุณ
มามามา หาเจอเบิ่งดอกน้อยมัน
ได้ตีหัวขาดเลยพวก
<laughs> บ่แม่นห้อยผู้ใดเตะหัวขาดนะห้อยหยังกินมัน เห็ดละโงกเหลืองเห็ดละโงกกำพร้า ขายไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องเหลืออยู่แค่นี้เนาะค่ะ <laughs> เอามาเก็บใหม่
หาเก็บไหม
เก็บใส่ใหม่ อันนี้ก็ได้ เห็ดกอแดงมาหมู่หนึ่งหาเก็บใส่ใหม่พี่น้องขายไปแล้วเมื่อกี้นี่พอนักท่องเที่ยว เพิ่นมาเที่ยว ไปลุ้นกันว่าเขาเห็นเห็ดอิหยังแวบๆอยู่ทางหน้าเนาะค่ะว่ามันเป็นเห็ด กินได้บ่ลุ้นกันว่าเป็นเห็ดกินได้บ่ ไปเบิ่ง ไปดูไปดูน่าจะบ่แม่นเห็ดกินได้หรอก เห็นบ่ ลุ้นกันว่ามันใช่ไหม อ๋อเห็ดละโงกบาน
โปลิโอ
<laughs> เห็ดละโงกโปลิโอ <laughs> เอา หาไหมเพิ่มไปเรื่อยๆอืม ดอกเดียวบานๆ
น้องบ่เป็นโปลิโอปานใด
<laughs> สมบูรณ์อยู่เต็มบ่เป็นโปลิโอแม่นบ่ เย้ เดี๋ยวบ่เอาหมู่บ่เอาพวกเนาะอยู่เดี๋ยวคนเดียวโดดๆ อยู่บ่พอเป็นหมู่นะ ละโงกเหลืองบานพี่น้อง บ่มีหมู่บ่มีพวก อีกแล้ว
ฝนบ่ตกพี่น้องก็เลย ลูกหลานเกิดบ่ได้
ไป นี่เด้ เหลือไว้อยู่ดอกนึงมันเน่า ดอกน้อย <laughs> เห็ดดอกมันไง ดอกน้อยๆจ้อยแจ๊ะเห็ดเป็นโปลิโอ <laughs> เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งตับเต่าติ ดอกดำๆ นี่เห็ดดอก สอง ใส่ตา หาไม่อีก เป็นห่างๆใส่ดอกเห็ดก็ได้ ข้างหลังนะชัน